เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็บอกว่าเราชอบงานเขามากๆเลยค่ะ
คอลเลกชันนี้มันมีความพิเศษยังไงบ้าง
ก็คอลเลคชันนี้นะคะ Crush on You ก็คือต้อนรับวาเลนไทน์เลย เป็นการเดินทางของน้อง Twinkle ตั้งแต่แบบเจอกันครั้งแรกยังไง สมัยแบบตัวเขาเด็กๆ แล้วก็พัฒนาความรักตามสถานที่ต่างๆ จนมาเป็นวันแต่งงาน แล้วก็ตัว secret ของเขาแอบกระซิบได้ไหมว่าเป็นแบบเป็นคุณปู่คุณย่าน่ารักมากๆค่ะ
แต่พี่เฟิร์นก็คือแบบว่ามีหลายคอลเลกชันมาก
ให้เรียกว่าแทบจะครบค่ะ นี่ก็รออันล่าสุดนี้อยู่ค่ะ จะต้องมีเหมือนกันค่ะ
เสพติดเรียกว่าเสพติดได้ไหม
อืมเป็นกำลังใจที่น่ารักดีกว่า คือตามห้องนอนหนู ถ้าทุกคนได้เห็นเวลาหนูถ่าย story ก็จะมีน้องๆติดอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันน่ารักมันฮีลใจอะค่ะ
เวลาคิดเทียนมองเล่นกับตุ๊กตามันไม่พอ
อาจจะไม่ถึงกับเล่นนะคะ อาจจะตั้งไว้อะไรเงี้ย แล้วก็นั่งมองเขาแล้วรู้สึกว่าเออสดชื่นค่ะ
เรียกว่าเป็นการพยายามลดวัยของเรา
หุยเสียงคุณพีทกิกีไม่ได้เจอมานาน
เรียกว่าเป็นความพยายามลดวัยของเรา เพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเริ่มอ่อมแล้วยังไงบ้าง
ซึ่งจริงๆแล้วน้อง Twinkle Twinkle เนี่ยเข้าได้กับทุกวัยนะคะ ทุกคน
เออ
ค่ะ
ออกแล้วเหรอ
ตอบแล้ว
อ่ะพี่
แต่ภาพคุณนะ
พี่ พี่เฟิร์นฝากหน่อยกับคอลเลกชันนี้
ค่ะคอลเลกชันนี้ก็คนว่าน่ารักแล้วก็เออเป็นกำลังใจให้กับคนที่แบบตามหารักแท้หรือมีรักแท้อยู่แล้วแน่นอนค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของน่ารักมากจริงๆค่ะ
อ่ะเพิ่งผ่านวันเด็กมารู้สึกยังไงที่แบบเราเป็นแบบโมเดลของวันเด็กเพราะว่าวันเด็กทุกคนก็จะเอาภาพเรามาแบบว่าอยากเป็นเป็นแรงบันดาลใจว่าแบบเป็นเป็นตัวเองนะอะไรแบบเนี้ยเอาภาพพี่เฟิร์นแบบสมัยแบบ
หรอ
ยังไง
ก็จริงๆ เรื่องรูปวัยเด็กนี่เป็นเรื่องที่คุณแม่ภูมิใจมากนะคะ เพราะแม่เขารู้สึกว่าเขาดีใจที่เขาถ่ายรูปหนูไว้เยอะ เขาจะแบบขุดมาทุกวันเด็กเลยว่ามีอันนี้นะ มีอันนี้นะ มีอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจค่ะ เป็นความทรงจำที่แบบที่ดีเนาะเวลาเราเห็นรูปเราตอนเด็กๆ เราก็จะแบบนึกตลกไปว่าโอ้วันนั้นเป็นอย่างนี้นะวันนี้เราเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่นะพี่เฟิร์นก็แบบไม่ไม่ไม่เปลี่ยนเพราะมันมีเขาโครงเดิมอยู่แบบ
ก็
หรอ
ก็แล้วแต่นะคะ ก็แล้วแต่รูป บางรูปก็โอเค บางรูปก็ฟันหายอะไรเงี้ย ก็มีค่ะใช่
เรามองว่าเราแบบสวยขึ้นไหม
ก็ทุกวันนะ
เออจ้ะ
เด็กกว่าเดิมเด็กยิ่งกว่าเดิม
ไม่หรอกก็ก็แล้วแต่วันอะไรอย่างเงี้ยในรูปตอนเด็กๆก็มีทั้งรูปที่เหมือนและไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออหลายคนอยากรู้เคล็ดลับเพราะว่าเราเห็นเห็นแบบใบเฟิร์นหน้าสดเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันดูอ่อนเยาว์อ่อนวัยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
สตาฟ
เลือกผลิตภัณฑ์ในการล้างหน้าและครีมที่เหมาะกับเรา แล้วก็เลือกช่างแต่งหน้าที่เหมาะกับเรานะคะ
เออ เออมันก็จะช่วยดูแลได้
ใช่ค่ะ
เออจิตใจมีส่วนไหมเพราะว่าแบบเห็นบอกพอเรามีน้องหมาแล้วมันทำให้เราเอ้ยจิตใจเป็นคนแบบ
ที่ผ่านมาก็มีห่อเหี่ยวบ้างนะคะ จนกระทั่งพีทกีกีมาทำงาน ก็ยอมรับว่าหัวใจชุ่มชื้นขึ้นค่ะ
เออ
อ่ะปีใหม่ปีใหม่แล้วมันมีอะไรที่แบบได้ไปต่อสำหรับเราบ้าง
ปีนี้ที่ได้ไปต่อเหรอคะกองซีรีส์ค่ะ
เออ
ได้ไปต่อแน่นอน
อืม
หมา
อ่า
ผักการปลูกผักค่ะได้ไปต่อ
ความโสด
เออ
โอ้ต่อยาวๆเลยค่ะอันนั้น
ทำไมอ่ะทำไมโสดยาวขนาดนั้นอ่ะ
ใคร
เอามัน
มันใครจะไปตอบได้
เอามันไปต่อด้วยเหรอ
เออ
ก็ดูทรงว่ามันจะไม่มีไง
เกิดเราแบบว่าเจอเจออะไรดีๆไง
อืม
ไม่มีใครเข้ามาเลย หน้าตาเศร้าใจมาก
เกี่ยว เกี่ยวไหมว่าเออว่าเราแบบเกี่ยวกับดวงด้วยไหมพอมีความรักแล้วงานมันไม่เลิศหรือยังไง
มีความรักแล้วงานมันไม่เลิศคำถามอ่ะ
<laughs>
อ้าวแต่เธอเคยบอกอยู่ว่าถ้าเธอมีความรักไงก็จะไม่เลิศความรัก
เออ ใช่
แสดงว่าตอนนี้งานเลิศเนาะ
งานเลิศ
แต่ว่าปีนี้เฟิร์นว่าทุกอย่างมันไปควบคู่กันได้ค่ะ
อ่าโอ้อะไรวะ
แสดงว่าอยากมีแล้ว
ขอขอแบบควบคู่กัน
เออควบคู่กันได้ คือก็ไม่ถึงกับว่าอยากไม่เหงาหรอกค่ะ
เก่าแล้ว
ถ้าเกิดจะได้มีมันก็ดี ไม่มีก็ไม่เป็นไร
เอาถ้ามีจริงแล้วมันจะต้องยังไงคะมันจะต้องเป็น step คนรู้จักมาก่อนหรือยังไงเพราะว่าการเข้าถึงใบเฟิร์นแบบเราเป็นดาราดังอะมันเข้าถึงยาก
ไม่รู้เลย แล้วแต่พรหมลิขิตไง เออเข้ามาทางไหนก็ทางนั้นเด้
เออ
แต่ที่เราเคยบอกว่าแฟนไม่ได้หาไม่ได้หาได้ง่ายๆจริงเหรอสำหรับใบเฟิร์น
เออ จริงมากๆค่ะ
อืม
จริง อ่า คนหาแฟนง่ายก็จะมาเถียง
ไม่มีคนมาจีบหรอ
ไม่มีค่ะ ไม่มีจริง
หรือว่าหรือว่าแบบเราก็แบบสกรีนแบบมากขึ้น
ๆ ไม่มีเลยนะคะ
เราเข้าถึงยากเหรอ
ไม่นะคะ
กลัวไหมกลัวไหมแบบว่าเอ้ยคนนู้นคนนี้ก็แบบเขาก็ไม่กล้าจัดให้เราไง
ส่วนใหญ่กลัวจะเป็นคนอื่นกลัวเราซะมากกว่าค่ะ
อ๋อ
เราดุอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เขาเลยค่ะ อาจจะมาดูบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะ
คิดไหมว่าเราหรือเราไม่สวยหรือเราไม่แบบ
คิดว่าตัวเองสวยอยู่ตลอดเลยค่ะ ทำไมถึงไม่เข้ามานะอะไรอย่างเงี้ย
ไปเวมั่นแบบนั้นเลยเออ่
ใช
ไม่แล้วอย่างเงี้ยเขาจะเข้าหาเรายังไงฮะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวออกไปอะไรมากมาย
ก็พรหมลิขิตไง
แต่ด่านสำคัญคือเพื่อนเลยนะ
ก็ไม่เป็นไร
เพื่อนเราแบบการซีรอบข้างเลย
เพื่อนเราอาจจะอยู่ๆชอบเขาขึ้นมาเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
หรอ จำเป็นต้องฝ่าด่านเพื่อนให้ได้ไหม
จำเป็นนะคะ
เออ
จริงๆนะ
เพราะถ้าเข้ากับเพื่อนได้ก็จะเข้ากับเราได้
ใช่ เพราะว่าเพื่อนก็สำคัญ ผู้คนในชีวิตคือเพื่อนถ้าเกิดจะได้มีจริงๆนะ อยากให้แบบทุกคนเข้ากันได้มีความสุขอะไรเงี้ยแหละอืม
เออกลัวแบบว่าในผู้ชายในอนาคตเขาจะรับสังคมเราไม่ได้ไหมเพื่อน
อันนั้นเรื่องใหญ่นะคะ แล้วมีแนวโน้มสูงด้วย
เออ
แต่เพื่อนๆเพื่อนน่ารักค่ะ
อ่า
ถ้าเขาได้รู้จักเราจะรักเองค่ะ
นี่
ล่าสุดได้
แล้วแล้วเรื่องปลูกผักล่ะ
เออ
ที่ได้ไปต่อยังไงอ่ะ
ไปเวอะไรขนาดนั้น
คน ปลูกผักจริงๆ ก็จะเริ่มจากเพาะเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยหัดค่ะ ก็มีต้นข้าวโพดได้กินแล้ว แต่ว่าฝักก็จะไม่สมบูรณ์จะแบบอะไรเงี้ย ก็ลองก็ลองไปอะไรเงี้ยใช
เรามีเว่ลารดน้ำต้นไม้อะไรขนาดนั้น
มีมีเหมือนกันค่ะ มีอยู่ค่ะ ก็พยายามสมมติว่าเอ่อหายไปวันสองวันอีกวันหนึ่งก็จะรีบรดหัดใส่ปุ๋ยทางใบบ้างทางดินอะไรเงี้ย ตอนนี้กำลังพัฒนาตัวเองในเรื่องของการทำเกษตรเล็กน้อย
ใครเป็นคนจุดประกายไอเดียนี้มันมันเป็นกิจกรรมของวัยเกษียณอ่ะ
เออ ทำไมถึงอยาก
<laughs>
แต่งได้
เออ เราเริ่มได้ไงเนาะ
เออเริ่มได้ไง
ไม่รู้อยู่เคยอ๋อมีวันหนึ่งรู้สึกว่าถ้าวันเนี้ยเราเสียชีวิตไปมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอะยังไม่ได้ทำบ้าง
โอ้โห
แล้วรู้สึกว่าเราอะยังไม่ได้ลองปลูกผักเลย
อ๋อ
ก็เลยเริ่มมาปลูกผัก น่าจะเป็นเครื่องบินหรืออะไรสักอย่างอะนะตอนนั้นก็คิดว่าเออถ้าเกิดเราเสียชีวิตตอนเนี้ยเราเสียดายอะไรบ้างก็หมาก็คิดว่าเดี๋ยวคงมีคนช่วยเลี้ยงแต่ว่ายังไม่ได้ลองปลูกผักเลยก็เลยกลับมาลองปลูกผักดูค่ะ
อืม อ่า
ทำไมอยู่ดีๆเราถึงมีเรื่องแบบว่าการเสียชีวิตเราไปเจอเหตุการณ์อะไรมา
เออ
คือเป็นคนไม่ได้กลัวว่าเราจะเสียชีวิตหรอกค่ะ แต่แค่เหมือนแบบจังหวะนั้นน่าจะตกหลุมอากาศ แล้วก็แค่เออ ถ้าไปตอนนี้เสียดายอะไรบ้างนะอะไรเงี้ย เอาอยากปลูกผักปลูกเห็ดอะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะกลับมาบ้านก็เริ่ม
แล้วแล้วเราปลูกเก่งไหมเพราะบางคนเขาก็ปลูกไม่ขึ้นปลูกแล้วตายเลยของเรา
เออ เออเออไม่สำเร็จมือไม่ขึ้น
ครึ่งครึ่งเลยค่ะ ขึ้นครึ่งหนึ่งตายครึ่งหนึ่งเลยค่ะใช่
เออเรียนรู้จากอะไรคะ
ความผิดพลาดค่ะ
หมายความว่านี่หมายความว่าเรียนรู้เองเลยเหรอเรียนผิดเรียนถูกเอง
ใช่สิ
โอ้เก่งเนาะ
เอาแบบศึกษา search หาอะไรอย่าง
ไม่ถูกเออ
ศึกษาค่ะ ก็จะฟังคลิป ปุ๋ยไหนใครว่าดีพี่มีมาหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มีมีผักอะไรที่เราปลูกบ้าง
มะเขือเทศฟักทอง
อ่า
ที่มีแต่ดอกตัวผู้ไม่มีดอกตัวเมีย มีผักกวางตุ้ง ผักคอส ผักเคล ผักแรดิชอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอ
มะเขือเทศกลับชาติมาเกิดเป็นปลาบู่ไหม
มะเขือเทศกับชาติมาเป็นปลาบู่
อึ้งเลย อึ้งเลย
ครับผม
อึ้งเลย
หรอต้นมะเขือเทศเหรอ ต้นมะเขือปะ
เออ
ขอโทษแทนพี่กิกีด้วยค่ะ สงสารคนดู
แล้วเราได้กินเองไหมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงจบแล้ว
อยากเลย
ได้กินค่ะได้กินได้กินค่ะมีมะเขือเทศ
จะจบแล้ว กินเองเลยแล้วค่ะ
มีเห็ดได้กิน แล้วก็มีถั่วฝักยาว ถ้าเกิดเพลี้ยยังไม่ลงกินก่อนเพลี้ยได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
เออ
อ่ะคิดดูแสงเหนือเป็นไงบ้าง
เป็นไงฮะ
หนาวมากค่ะ ทุลักทุเลมากค่ะ
เขาบอกว่าเกือบกลับมาไม่ได้เลย
แต่ว่าชีวิตไม่รอดหรอก
ใช่ คนอื่นเขาเดินทางประมาณวันสองวันก็จะไปถึงเกาะที่เราไปเนาะ พวกหนูใช้เวลาสามวันกว่าก็ยังไม่ถึงจังหวะนั้นก็มีพายุมีพายุอะไรอย่างเงี้ยพายุหิมะค่ะ เขาน่าจะอยากไล่เราจากประเทศแต่เรายังดึงดันจะไปค่ะ
พายุมันหนักขนาดไหนคะที่เรารู้สึกว่าโอ้โหมันหนักเหลือเกินรอบนี้
คือขับรถมองไม่เห็นทางเลยค่ะใช่
เออ
แล้วก็เต็มถนนแล้วก็ลมพัดแรงอะไรอย่างเงี้ย
หลับตาขับเหรอ
ลืมค่ะคุณพีทใครจะไปหลับตาขับรถ
แล้วเราเจอเราเจอมรสุมอะไรบ้างไหมเกิด
อ่ะ
เยอะค่ะ ก็อย่างพายุหิมะ แล้วก็บ้านที่เราจองไว้ดันอยู่บนเนินสูงๆ แล้วรถขึ้นไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยต้องลงจากรถกันทุกคน แล้วขนกระเป๋าสิบกว่าใบ
เดินเท้า
พร้อมเอ่อพริกแกง
อืม
ปลาแซลมอนสำหรับทำแกงส้มอะไรเงี้ย ทุกอย่างขนเดินไกลๆ
เตรียมไป
ตามท่ามกลางพายุ แล้วก็จะแบบลื่นล้มปากแตกอะไรเงี้ย ตามสภาพ
แล้ว อะไรที่บอกว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ก็พวกพายุนั่นแหละรถที่ขึ้นไม่ได้แล้วปัดลงมาจาก
ทุลักทุเล
เนินทุลักทุเลอะไรเงี้ยค่ะ ก็อันตรายอยู่ค่ะ
แล้วพอเราไปเห็นแสงเหนือแล้วมันเป็นยังไง fulfill ไหม
fulfill ค่ะ เพราะว่ามันมันเหมือนเราเห็นยากนิดนึง ก็จะต้องใส่แต่งตัวรอ แล้วก็ถ้าเขามาต้องวิ่งออกไปให้เร็วที่สุด แล้วก็ต้องรอตั้งแต่ยังไม่ชัด ต้องเช็คค่า เค พี เขาตลอดว่าวันนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็จะได้เห็น
ตรงกับที่พี่เฟิร์นแบบทุลักทุเลขึ้นไปไหม
สมสวยมากๆค่ะ
เออ
ธรรมชาติเขาสวยมากๆจริงๆ
จริง
เออเขาบอกว่าเราแต่งตัวเต็มนอนนี่จริงไหม
เสื้อหกตัวจักแร้หุบไม่ได้อย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าหนูหนาวมากใช่
ๆมันหนาว
เอาห้องโรงแรมมันไม่มีที่พักไม่มีฮีเตอร์เหรอ
มีค่ะแต่เราชอบใส่ Heattech เพราะฮีเตอร์มันใส่ไม่ได้ไง
อ๋อแต่มันก็ยังหนาว อ๋อ
มันต้องอยู่ในบ้าน
ให้ไปอีกไปไหมคะ
อยากพูดอะไรก็พูด
ไปค่ะไป อยากไป
มีมี
ทุลักทุเลทุลักทุเลแค่ไหนก็ไป
แต่จริงๆ หนูเป็นมาตรฐานทุลักทุเลอยู่แล้วค่ะ ทุกทริปจะต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แล้วก็เลยชิน
มันเป็นที่พื้นฐานหรือว่ามันเป็นดวงหรือเป็นอุปนิสัยในการเดิน
อาจจะเป็น พื้นดวงแล้วก็เป็นกรรมที่ทำมากับเพื่อนกับฝูงเลย
พื้นดวง ก็จริง
อ๋อแต่ไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรแค่แบบว่า
แต่
ความลำบาก
ลำบากลำบากค่ะ
มีอยากไปไหนอีกไหมคะแบบในฝันแบบวิเตรียมแล้วทริปต่อไปของเรา
ชาวแอฟริกา
จริงปะ
อ้าวถามแล้วไม่เชื่อแล้วจะให้ตอบทำไมหรอ
กลัวอยู่นะ
ไม่ได้อยากไปเซาท์แอฟริกาเหรอเพราะว่าอะไรอยากไป
ใช่ เพราะว่าเป็นฝันของเพื่อนอีกคนนึงเป็นช่างทำผม อันนี้ก็คือ
เออ
ความตั้งใจของเราก็คือเก็บประเทศที่ทุกคนอยากอยากไปให้ครบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
แสดงว่าเราก็สาย support คนรอบข้าง
ใช่เพราะเราไม่ได้มีไอเดียของตัวเองมากมายไงไปไหนเราก็สนุก
คือเราคิดไม่ได้
ใช่เราอาจจะคิดไม่ได้เก่งมาก
ใช่ เออ
แล้วเราโดนวางยาหรือเปล่าเพราะแต่ละทริปเราไม่รู้ว่ามันจะแบบ
อืม
ลำบากขนาดไหน
ไอคนไปไม่มีใครรู้เลยค่ะ ทุกคนลำบากหมดแล้วก็พอเหนื่อยมากๆด่ากันเองด่ากันเองเสร็จเหนื่อยขึ้นต้องรักกันเป็นอย่างนี้ทุกวันวนวนวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะทุกวัน
โอเคเราดูทริปต่อไปเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคเราดูแฟนใหม่ใบเฟิร์นนะคะ
เออสาธุ
เสิร์ชค่ะ โอ้โห